ราชภัฏราชสีมา สานสัญญาและสายสัมพันธ์ ให้เรารวมเป็นหนึ่งเดียวตลอดไป
สวัสดีครับ ผมนายทิติชัยเดชพันธ์ รหัสนักศึกษา 5450903209
ดิฉันนางสาวสุภาพรเจนสาคู รหัสนักศึกษา 5450903202
กับผม นายกิตติพงศ์ วัชรโพ รหัสนักศึกษา 5450903204
พวกเรานักศึกษาภาคกสพช รุ่นที่ 15 หมู่ที่ 2
สาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์และโทรคมนาคม คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต พวกเราเป็นตัวแทนของหมู่2นำเสนอสารคดีเรื่องความปลอดภัยเกี่ยวกับการจัดเก็บสารเคมีและวัตถุอันตราย
สวัสดีครับ ผมขอนำเสนอความรู้ในการจัดเก็บสารเคมีและวัตถุอันตรายที่ควรทราบ สาเหตุที่ต้องมีการแนะนำในการจัดเก็บสารเคมี เนื่องจากสารเคมีแต่ละประเภทมีคุณสมบัติแตกต่างกัน บางชนิดมีอันตราย เนื่องจากคุณสมบัติของสารนั้นๆ แต่สารเคมีบางชนิดเมื่ออยู่ตามลำพังไม่มีพิษภัยใดๆ แต่เมื่อไปปะปนกับสารชนิดอื่นๆ จะก่อให้เกิดอันตรายขึ้นได้ การจัดเก็บสารเคมีที่นิยมใช้กันในปัจจุบันได้แก่ การจัดเก็บเรียงตามตัวอักษร และการจัดเก็บตามประเภทของสารเคมีที่ใช้งาน แต่ข้อเสียของการจัดเก็บดังกล่าวทำให้สารเคมีที่ไม่ควรอยู่ใกล้กันมาอยู่ในที่เดียวกัน ซึ่งอาจทำให้เกิดการระเบิดหรือเกิดก๊าซพิษขึ้นได้ ดังนั้นจึงไม่ใช่วิธีการจัดเก็บสารเคมีที่ปลอดภัย วิธีที่ดีที่สุดในการจัดเก็บคือ การจัดกลุ่มสารเคมีตามความว่องไวต่อปฏิกิริยา และกำหนดให้สารเคมีเข้ากันไม่ได้วางแยกเก็บให้ห่างจากกันอย่างเด็ดขาด สารเคมีแบ่งออกเป็น 6 กลุ่มได้แก่ สารไวไฟ สารกัมมันตรังสี สารที่เข้าไม่ได้ สารระเบิดได้ สารเป็นพิษ สารกัดกร่อน หลักทั่วไปในการจัดเก็บสารเคมีอย่างถูกวิธีคือ 1. ควรจะเก็บสารเคมีที่ปิดมิดชิด อยู่ภายนอกอาคาร ฝาผนังควรทำด้วยสารทนไฟ ปิดล็อกได้ และมีป้ายบอกชัดเจนว่าสถานที่เก็บสารเคมี 2. ภายในอาคาร ควรมีอากาศเย็นและแห้ง มีการถ่ายเทของอากาศที่ดีและแสงส่องไม่ถึง 3. การวางสารเคมีภายในสภาพที่เก็บสารเคมีต้องมั่นคงแข็งแรง ไม่มีการสั่นสะเทือน 4. ภาชนะที่บรรจุสารเคมีต้องมีป้ายชื่อทนทานติดอยู่พร้อมทั้งบอกอันตราย และข้อควรระวังต่างๆ 5. ภาชนะที่ใส่ สารเคมีต้องทนต่อความดัน การสึกกร่อนและแรงกระแทกจากภายนอก และควรมี ภาชนะสำรองในกรณีเกิดการแตกหรือภาชนะรั่วไหล จะได้สามารถเปลี่ยนได้ทันที 6. ภาชนะเก็บสารเคมี ที่ มีขนาดใหญ่และหนักไม่ควรเก็บไว้ในที่สูง เพื่อจะได้เก็บสะดวกในการหยิบการใช้งานได้ง่าย 7. ขวดสารเคมี ควรวางบนพื้นหรือวางซ้อนบนขวดอื่นๆ มีระยะห่างระหว่างชั้นที่เก็บสารไม่ควรวางสารตรงทางแคบๆ หรือวางใกล้ประตูหรือหน้าต่าง 8. ควรเก็บสารเคมีตามลำดับ ถ้าหมดอายุแล้วต้องทำลายทันที ห้ามนำมาใช้โดยเด็ดขาด 9. ควรแยกสารเคมีในปริมาณน้อยๆ โดยใช้ บรรจุภัณฑ์ขนาดเล็ก ในบริเวณที่เก็บสาร ควรรักษาความสะอาดและให้มีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างสม่ำเสมอ และมีการจัดเก็บอย่างมีระบบ 10. ต้องมีอุปกรณ์ดับเพลิง อุปกรณ์ป้องกันภัย และเครื่องปฐมพยาบาลพร้อมการใช้งานกรณีเกิดเหตุฉุกเฉิน และสิ่งสำคัญที่ไม่ควรมองข้ามคือ ระบบเตือนภัย ซึ่งควรมีอุปกรณ์อำนวยความสะดวกในการเกิดปัญหาต่างๆภายในโรงงาน และการระงับเหตุฉุกเฉินต่างๆ ไม่ให้ลุกลามจนไม่สามารถรับมือได้ การพิจารณาว่าสารเคมีแต่ละชนิด มีอันตรายแค่ไหน ที่ต้องการจัดเก็บ คุณสมบัติของสารที่เป็นพิษ ควรพิจารณาอันดับต้นๆ เช่น สารติดไฟได้เอง ของแข็งไวไฟ ของเหลวไวไฟ สารพิษ ก๊าซความดัน ก๊าซไวไฟ วัตถุระเบิด สารอันตรายอื่นๆ สารกัดกร่อน วัตถุกัมมันตรังสี สารติดเชื้อ สารอินทรีย์เปอร์ออกไซด์ สารออกซิไดซ์
ปัจจุบันเทคโนโลยีและอุตสาหกรรมต่างๆได้เกิดขึ้นในประเทศไทย ทำให้ประเทศไทยก้าวหน้าทัดเทียมกับต่างประเทศ โดยหารู้ไม่ว่าความเจริญก้าวหน้าเหล่านั้นอาจจะส่งผลเสียต่อเราในอนาคต จากเหตุการณ์ระเบิดที่โรงไฟฟ้าฟุกุชิมะประเทศญี่ปุ่น ได้เกิดสารเคมีรั่วไหล และการที่เราไม่รู้จักวิธีป้องกัน เมื่อเหตุการณ์เกิดขึ้นทุกคนต่างพากันหนีเอาตัวรอด จึงทำให้เราสูญเสียทั้งชีวิตและทรัพย์สิน ความหายนะเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เกิดจากความประมาททั้งสิ้น เพราะเหตุนี้เราจึงควรหันมาใส่ใจกับเรื่องสารเคมีให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการจัดเก็บ การป้องกัน หรือการปฐมพยาบาลเบื้องต้น เพราะมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เราไม่สามารถรู้ได้ว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ งั้นเรามาศึกษาเกี่ยวกับสารเคมีเบื้องต้นไปพร้อมๆกันเลยค่ะ สารอันตราย หรือสารเคมี สารที่ประกอบไปด้วยธาตุเดียวกัน หรือสารประกอบจากธาตุต่างๆ รวมกันด้วยพันธะเคมี ที่มีคุณสมบัติเป็นพิษ หรือเป็นอันตรายต่อมนุษย์ สัตว์ ธรรมชาติ ทำให้ทรัพย์สินและสิ่งแวดล้อมเสื่อมโทรม เราสามารถรู้ได้ว่าสารเคมีที่พบนั้นมีอันตรายหรือไม่ โดยการสังเกตที่ฉลากหรือเครื่องหมายที่ติดอยู่บนภาชนะที่บรรจุ หรือที่ท้ายรถบรรทุกที่ขนส่ง สารเคมีจะส่งผลต่อร่างกาย โดยร่างกายเราเมื่อได้รับสารพิษเข้าไป ร่างกายจะมีกระบวนการทำให้พิษน้อยลง โดยการขับสารพิษนั้นออกมาทางเหงื่อ น้ำนม อุจจาระ น้ำลาย หรือลมหายใจ แต่ถ้าหากได้รับสารพิษนั้นในปริมาณมากเกินไป จะเกิดผลเสียต่อร่างกายได้ อาการเบื้องต้นที่ได้รับสารพิษหรือสารเคมี จะเกิดผดผื่นคัน ระคายเคือง ขาดอากาศ ผิวหนังไหม้ หน้ามืด เป็นลม ส่งผลต่อเด็กในท้อง อัมพาต มะเร็ง หนักสุดอาจจะส่งผลให้เสียชีวิตได้ การป้องกันเบื้องต้นคือไม่สัมผัสภาชนะหรือวัตถุที่ใส่สารเคมีโดยไม่ได้สวมถุงมือ หรือภาชนะที่ชำรุด ไม่เข้าใกล้บริเวณที่มีสารปนเปื้อน โดยสังเกตจากเขตเหลืองดำหรือแดงดำ อยู่เหนือลมหรืออยู่ที่สูง ออกนอกบริเวณทันทีหากเห็นว่าไม่ปลอดภัย ถ้าหากเห็นอุบัติเหตุจากสารเคมี สิ่งที่ควรทำคือ พยายามจำแนกว่าเป็นสารเคมีชนิดใด โดยสังเกตจากฉลากหรือป้ายที่ติดไว้ อย่าพยายามทำสิ่งที่ไม่รู้จริง เพราะอาจจะส่งผลเสียยิ่งขึ้น โทรศัพท์ขอความช่วยเหลือกับหน่วยงานที่รับผิดชอบ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น เสื้อที่เปื้อนสารเคมีออก และแยกใส่ถุงหรือภาชนะไว้ หากสัมผัสสารเคมีควรล้างด้วยน้ำสะอาดอย่างน้อย 15 นาที และไปพบแพทย์ การจัดเก็บรักษาสารเคมี ควรเก็บในอาคาร คลังสินค้าที่ใช้สำหรับเก็บสารเคมี และวัตถุอันตราย และควรจำแนกประเภทของสารเคมี ตามลักษณะสมบัติทางกายภาพของสารเคมี หรืออันตรายที่อาจเกิดขึ้นเพื่อใช้ในการจัดเก็บสารเคมีอย่างปลอดภัย
สวัสดีครับ ผมจะกล่าวถึงมาตรการการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการจัดเก็บรักษาสารเคมีอันตราย ซึ่งควรประกอบไปด้วยการดำเนินการต่างๆ ดังต่อไปนี้ การจัดการด้านสุขศาสตร์ การจัดการด้านสุขศาสตร์หมายถึง การจัดการเพื่อควบคุมปัจจัยทางสิ่งแวดล้อม ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อสุขภาพของผู้ที่ปฏิบัติงาน สุขลักษณะสถานที่จัดเก็บรักษา ต้องสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย มีการระบายอากาศที่เหมาะสม เมื่อมีการหกหล่นของสารเคมี ต้องทำความสะอาดได้ทันที เพื่อป้องกันไม่ให้ปนเปื้อนและกระจายออกไป และไม่ควรจะวางสิ่งของกีดขวางทางออกฉุกเฉิน หรืออุปกรณ์ดับเพลิง ส่วนสุขอนามัยของผู้ปฏิบัติงานเกี่ยวกับสารเคมี ควรจะจัดชุดทำงานที่เหมาะสมกับสภาพการทำงาน และควรมีที่จัดเก็บชุดแยกไว้เฉพาะ จัดให้มีที่ล้างมือ ล้างหน้า และห้องอาบน้ำ รวมไปถึงที่อาบน้ำหรือที่ล้างตาฉุกเฉินที่สามารถใช้งานได้ทันทีเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน การดำเนินการขั้นต่อไปคือ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น สถานที่จัดเก็บรักษาสารเคมีอันตราย ต้องมีอุปกรณ์รักษาพยาบาลเบื้องต้น เช่น สำลี ผ้าพันแผล น้ำยาทำความสะอาดแผล อุปกรณ์ล้างตา เป็นต้น อุปกรณ์และเวชภัณฑ์ที่จำเป็น ต้องจัดเตรียมไว้ในสภาพที่สะอาด และพร้อมใช้งาน ต้องตรวจสอบบำรุงอย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งทำรายงานตรวจสอบการบำรุงรักษาด้วยทุกครั้ง ขั้นตอนการดำเนินการต่อไปคือ อุปกรณ์ป้องกันอันตรายส่วนบุคคล อุปกรณ์ป้องกันอันตรายพื้นฐานควรจะมีดังต่อไปนี้ 1. รองเท้านิรภัย ควรจะเป็นแบบหัวเหล็ก ทนต่อสารเคมี พื้นไม่ลื่น และต้องมีคุณสมบัติป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิต 2. ชุดป้องกัน ควรศึกษาข้อแนะนำการใช้งานจากผู้ผลิตอย่างเคร่งครัด 3. หมวกนิรภัย ต้องเลือกให้เหมาะสมกับขนาดและรูปทรงของศีรษะ ทำจากวัสดุที่ทนต่อแรงกระแทก 4. แว่นตานิรภัย ต้องมีความแข็งแรงและทนความร้อน กรณีเป็นของเหลว ควรใช้หน้ากากแบบปิดเต็มหน้า ควรเลือกซื้อที่มีน้ำหนักเบา ทำความสะอาดง่าย กระจกที่ใช้ไม่เบี่ยงมุมมอง หรือเป็นฝ้าจนง่ายจนเกินไป 5. ถุงมือ ต้องมีคุณสมบัติทนต่อสารเคมี ป้องกันการซึมผ่านเข้าสู่มือได้ 6. อุปกรณ์ป้องกันระบบการหายใจ ควรเลือกให้เหมาะสมกับลักษณะของสารเคมี เช่น กรองเศษฝุ่น ก๊าซ หรือไอระเหย เป็นต้น การดำเนินการขั้นต่อไปคือ เครื่องหมายความปลอดภัยต่างๆ เครื่องหมายความปลอดภัยแบ่งออกเป็น 4 ประเภทดังต่อไปนี้ 1. ป้ายห้าม คือป้ายห้ามการปฏิบัติที่ก่อให้เกิดอันตราย 2. ป้ายเตือน คือป้ายเตือนให้ระวังภัยต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้น 3. ป้ายบังคับ คือป้ายที่กำหนดให้ต้องปฏิบัติตาม 4. ป้ายข้อมูล คือป้ายที่ให้ข้อมูลเฉพาะ เช่น ทางหนีไฟ ห้องปฐมพยาบาล เป็นต้น ป้ายต่างๆที่กล่าวถึงนั้น ต้องมีขนาดที่เหมาะสม ติดไว้ให้เห็นเด่นชัดในบริเวณที่ต้องการใช้ป้ายนั้น ขั้นตอนต่อไปคือ การเคลื่อนย้ายและมาตรการเก็บรักษาสารเคมี ซึ่งจะมีขั้นตอนคล้ายๆกัน คือตรวจสอบภาชนะหีบห่อ ฉลาก หากพบความเสียหายให้รีบเปลี่ยนทันที และถ้าหากพบว่ามีการรั่วไหลต้องนำไปทำลายด้วยวิธีที่เหมาะสมตามหลักวิชาการ และตามด้วยมาตรการป้องกันการตกหล่น หรือป้องกันวัตถุอื่นๆ ที่ทำให้เกิดความเสียหายต่อภาชนะหรือหีบห่อ การดำเนินการเมื่อเกิดเหตุรั่วไหลของสารเคมี มาตรการที่ใช้ลดความเสี่ยงอันตรายจากการรั่วไหล จะต้องมีความพร้อมของอุปกรณ์ ต้องทำความสะอาดทันที การจัดการเมื่อเกิดเหตุรั่วไหลของสารเคมีมีดังต่อไปนี้ 1. อุปกรณ์การจัดการ เบื้องต้นจะต้องมีอุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล อุปกรณ์กอบกู้ ถังเปล่าที่ไม่ทำปฏิกิริยาต่อสารเคมีที่รั่วไหล ไม้กวาด พลั่ว ประแจ วัสดุดูดซับ น้ำยาทำความสะอาด เป็นต้น 2. ประเมินชนิด และปริมาณ เพื่อวางแผนควบคุมอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้น 3. ติดตั้งป้ายเตือน เพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นเข้าไปในบริเวณที่เกิดสารเคมีรั่วไหล 4. หากเป็นของเหลว ควรเลือกวัสดุดูดซับให้เหมาะสมกับชนิดและปริมาณของสารเคมีที่รั่วไหล 5. ป้องกันไม่ให้สารเคมีรั่วไหลลงสู่ท่อระบายน้ำ 6. หลังใช้อุปกรณ์ ต้องรับการตรวจสภาพทุกครั้ง หมั่นทำความสะอาด และเตรียมพร้อมให้ใช้งานได้ตลอดเวลา ขั้นตอนการดำเนินการเกี่ยวกับมาตรการการป้องกันอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นจากการจัดเก็บรักษาสารเคมี อย่างสุดท้ายก็คือการฝึกอบรม การฝึกอบรมจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน ให้มีความรู้ความเข้าใจ ควรจัดให้มีการอบรมอย่างน้อยปีละ1ครั้ง ตามหัวข้อดังต่อไปนี้ 1. การจำแนกประเภทสำหรับการจัดเก็บ และวิธีการจัดเก็บ 2. วิธีการใช้อุปกรณ์ป้องกันส่วนบุคคล 3. วิธีปฏิบัติเมื่อเกิดเหตุฉุกเฉิน และซ้อมวิธีการปฏิบัติงาน 4. วิธีดับเพลิงโดยใช้เครื่องดับเพลิง 5. ฝึกอบรมพนักงานขนย้ายสารเคมี 6. การจัดการเมื่อเกิดเหตุรั่วไหลของสารเคมี
พวกเรา
พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าสารคดีเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย
หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสารคดีเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ชมไม่มากก็น้อย ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ตลอดไป